ที่จังหวัดยะลานะคะก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันปิยมหาราชค่ะ ที่สระน้ำบ้านลีตอหมู่ที่ 3 ตำบลบาโรอำเภอยะหา จังหวัดยะลา นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาถวายเป็นพระราชกุศล วันปิยมหาราชประจำปี 2566 ร่วมกันทำความดีเฉลิมพระเกียรติ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวให้มีความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้มีสภาพแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้น อีกทั้งกิจกรรมดังกล่าวนี้เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ อันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมนำแนวพระราชดำริเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ มาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน
ขณะที่วันนี้ที่ห้องประชุมรายาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต1อำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดยะลาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาระหว่างวันที่ 25-27 ตุลาคม 2566 โดยมีรองผู้อำนวยการสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขต1พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดยะลาวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานประจำจังหวัด ผู้อำนวยการการฝึกและบุคลากรทางการลูกเสือสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานลูกเสือจังหวัดยะลาเข้าร่วมโดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้มีการกำหนดจัดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือได้น้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทานมาเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งเสริมสนับสนุนจิตสำนึกที่ดีให้กับลูกเสือในการทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์มีจิตสาธารณะตามกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือนำไปสู่การขยายผลสถานศึกษาทั่วประเทศค่ะ